วุฒิศักดิ์คลินิก
ตายละต้องมาอร่อยจริงๆใช่ไหมคุณพี่อุ้ยตายละ
จริงๆค่ะอร่อยจริงๆ หิวอะ ไหนอะ
ขอเมนูมา
ขอเมนูแล้วกันนะ
ขอเมนูหน่อยนะคะ
เข้าเรื่องก่อนนะคะเพื่อนเพื่อนเฮ้ยทำไมมากินร้านชาบูอ่ะก็เราก็เพิ่งนั่นมาเพิ่งไป
อะไรคะ อะไรนะ
ใช่เราไปฮ่องกงไง
กินกันมา
ก็ไปฮ่องกงไม่ยอมมาไง
ตอนนั้นเราก็
อ๋อ
อื
แล้วก็ไม่ยอม
ที่ชวนคราวที่แล้วใช่ไหม
มใช
เอ่อกลับมาคืน
เราก็แบบอยากให้เขาอยู่โรแมนติกอะไรแบบเนี้ย
ไม่อาชาอาชาค่ะ
ใช่ เลยกลับ
เดี๋ยวนี้แบบว่า
ว่าไหมทำไมช่วงนี้พลอยเขาแบบดูแบบสวยเนาะ
มีออร่าเนาะหน้าตายิ้มแย้ม
ก็ต้องกินชาบูหุ่นได้ดูแบบนึกออกป่ะโว
เป๊ะ
แอลบาซา
โว มีแบบว่า
คุณน้องค่ะที่คาดผมอะค่ะ
ค่ะ ไม่คือกลัวเดี๋ยวนัดกันแล้วหาไม่เจอไง
จริงเหรอ
เออ
แต่พี่พลอยเขาบอก
นึกว่าคุณสาวรักษ์ที่อยู่มิสทีนอะ
เป็นแม่ลูกกันมันแบบเป็นดีเอ็น
แต่เมื่อกี้เดินมาเห็นเลยอะไม่ได้เห็นพลอยนะเห็นแหวนก่อนเออ
จริงป่ะ เห็นเห็นนี่ แบบนั่นตลอดแบบว่าเมาหมอยนี่
ใช่ ใช่
มาว่า
พูดแล้วลืมค่ะดิฉันดิฉันมาคนเดียวไม่ได้ดิฉันก็ต้องมีมาฝากเพื่อนๆด้วยกลัวเดี๋ยวจะแบบว่าเป็นแก๊งเสียสตินะคะ
ค่ะทำไมคะ
เป็นแก๊งเสียสตินะคะ เป็นแก๊งเสียสตินะคะคุณหนูเครื่องประดับนี่เป็นเป็น
น่ารักค่ะ
pink sapphire พลอยชมพู
ปรึกษา ก็ไม่
เออแต่ถ้าอันนี้อันนี้จะพยายามทำเป็นลูกข้าวแต่เป็นข้าวผสมเพชรนะ
โอ้ยน่ารั ก
โอ้
คะ
โอ้ย
มันข้าวในกัน
เพราะเราเป็นคุณหนูเครื่องประดับ
เป็นเม็ดข้าว เม็ดข้าว
แต่ว่า นี่มันเป็น
นี่เป็นนี่ไงเป็นเหมือนมงกุฎว่าเป็นพลอย
มันเป็นพลอยเป็นแบบว่าพลอยพลอยชมพู
เออ
หุ่นมากอ้าว
ค่
อาหาร
เมนูค่ะ
ะ
อาหารอาหารก่อน
เมนูค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะเอาอะไรดีอ่ะ
มาดูนะคะ เซตรูปมิทะเลที่หนึ่งนะคะ
เอากิมจิกุ้งกระทะร้อนนะคะ
เราเอาแซลมอน spicy อ่ะ
แหวนเราเลยจ้ะ โอ้ยหิว
spicy แซลมอน
มันมาแล้วค่ะทุกคน นี่นี่นี่พาวลี่ present ชาบูจังพาเลตแต่แด่แด่มันดูหน้าตาแบบธรรมดาใช่ไหมคะ แต่มันเป็น
อันนี้น่ารักอ่ะ
มันคือลูกชิ้นลาวาเอาตายละจะไปโปะหน้าเป็นแบบ
ข้างในมีอะไรอ่ะ อ่ะใส่
นี่มันเป็นลูกชิ้นไส้ไข่หอยเม่น
อ่
ไข่กุ้งแล้วก็
อันไหนไข่หอย
า
ไข่ปลา
เม่นอ่ะ
ใส่ไปค่ะ
นะคะ ไข่แม่อันนี้ นี่เอา
ซุปนี่เป็นซุปอะไรอะคะ
ซุปอันนี้เป็นซุปแบบเผ็ด มันจะมีหลายซุปที่นี่ แต่อันนี้เป็นแบบเผ็ด
อืมไหนชิมสิ
อร่อยอ่ะนี่น้ำจิ้มก็อร่อยนะ
อุ้ย
น้ำจิ้มก็อร่อยดู
ลองนี้
อ่ามา
อร่อยไหม นี่นี่แล้วมันมีผสมกันได้ค่ะ
อืม
ปีที่แล้วอะที่ไปเชียงใหม่อะ
อ่า อ่าฮะ
นึกถึงอะนึกถึงอะ
โอ้อยากไปอีกเนาะ
คือจริงๆอะตอนนั้นเราตามไปหาคิดถึงติด
ใช่ตอนตอน
นี่ก็ตามมาด้วยตอนเขาไปถ่าย
อ๋อไม่แล้ว ใช่เธอเลอค่ามากเลยนะถ่ายคิดถึงวิทยานี่
ถ่ายหนัง
น้องไป
เราก็
เออ
เที่ยว ไปไปป่วง
ขวัญข้าวบินไปก่อนแล้วโปวลิสาก็บินตามไป
เออแล้วเรางงมากเราสองคนแบบน้องมากันเราก็อยู่กันต่อ
คือถ้าคำที่สุดตอนกลับเนี่ยใครบางคนตกเครื่อง
จริงนะ
มันจำเวลาผิด
เออ
เออ
เฉยๆเราไม่ได้ไปสายเราแค่จำเวลาผิด
แต่ได้ข่าวว่ามีคนหัวเราะอยู่ที่กรุงเทพเหรอเออนาง
เออ ประจานลงไอจีสุดฤทธิ์
นาง นางรอดตัวแล้วนางไปแต่เช้านะจ๊ะ
เอาจูบนางบอกคิดถูกมากที่ไม่บินกลับพร้อมแหวนเพราะไม่งั้นมันตกแน่นอนอะไรอย่างนี้ นี่เอาเป็นว่านะคะคุณผู้ชมเราสามคนขออนุญาตจัดการอาหารที่อยู่เบื้องหน้าเพราะว่าวันนี้เราจะต้องทำตัวสวยไปงานพรีเมียร์ของคิดถึงวิทยา
แซ่บ ใช่แล้ ว
เราอะเรา
อ่า เราเชิญตัวเองไปด้วย
เราสองคน
<laughs> เชิญล่าแบบฉันไม่ได้เชิญหล่อนอะไรอย่างงี้
เราเฮ้ยชวนชวนไป
เราสั่ง
คุณครูอ่ะ
ไป
คุณครูคุณครูแอ
คุณครูคะคุณครูแอ
น
น
ค่ะ
ไม่รู้ว่าเขาอยากให้เราเป็นนักเรียนหรือเปล่าเนาะ
เนาะ
หรือว่าคุณครูคะคุณครูสอนแต่ที่ฮ่องกงหรือเปล่าคะ
ฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
หรือหนูต้องบินไปเรียนด้วยคะ
นี่วันนี้จะมีนักเรียนมี exchange student
หนูต้องบินไปเรียนด้วยไหมคะ
อยาก
นักเรียนแลกเปลี่ยนบินมาจากฮ่องก
อยากมีเหมือนกัน
หรือจะเอาหนูลงหม้อคะคุณครู
ง
ลงหม้อไป
เดี๋ยวต้องรอดูนักเรียนแลกเปลี่ยนมาหาอาจารย์จากฮ่องกงนะ
ลงหม้อผูกลงแม่น้ำเจ้าพระยา
ใช
คะวันนี้
นักเรียนแลกเปลี่ยน
เฮ้ยแซลมอนอร่อยนะกินปลาหอยปะเปลี่ยนเรื่อง
รอดูกัน แอบเปลี่ยนเรื่องอย่างรวดเร็วนะคะ
หอยปลาหอยอร่อยเออ
แหมยังไงก็ต้องโอ้โหเปลี่ยนเนียนมากเลยนี่ยังไงนะคะคุณผู้ชมทุกท่านถ้าอยากจะรู้ว่าคุณครูแอนแสนสวยจะออกมาเป็นยังไงต้องติดตามกันในคิดถึงวิทยาเข้าโรงวันที่ยี่สิบมีนาคม
อืม
มีนาคมนี้ค่ะยังไงก็ฝากไว้ด้วย
นี้ อุ้ยดู
เราจะดูกันกี่รอบดีเรื่องนี้แบบ
ดูหลายๆรอบ
ห้ารอบเนาะ
อ่ะโอเคได้เจ็ดรอบเจ็ดวั
หรือเจ็ดรอบเจ็ดวันเลย เ
มาดู
นนะ
ออเชียร์เพื่อน
วันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว พบกับรายการว้าวแหวนได้ใหม่ ทุกวันจันทร์เวลา เก้าโมงเช้าทาง Modern Nine ที วี สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ คำถามประจำสัปดาห์
ไอ้แพงยุกยิกอะไรเนี่ยจบยัง
ไม่จบไม่จบ
เออ
คนดูไม่ได้อะ ว่าน่ารักแต่ไม่มองหน้านะ
ทำ slow motion ด้วยนะ ริง
<laughs>
ว้าวแหวนแหวน